ซินญอร์พิงค์ผู้บริหารของดองกิโฮเต้แฟมิลี่ที่มีอดีตอันแสนเศร้า เขาเป็นคู่ต่อสู้ที่แฟรงกี้บอกเอาไว้ประมาณว่า ถ้าเรามีโอกาสได้เจอกันอีกครั้งละก็ช่วยเล่าเรื่องในอดีตนั่นให้ฉันฟังแก้มเหล้าด้วยล่ะ จากหน้าปกมังงะตอนที่ 1021 ที่เป็นภาพของซินญอร์พิงค์กับแฟรงกี้ที่กำลังกอดคอร้องไห้นั่ง drink กันอยู่ที่ร้านของบาร์เทนเดอร์เสือดาว ซึ่งภาพนี้เป็นภาพที่อาจารย์โอดะจะวาดตามคำขอของแฟนการ์ตูนที่ขอกันเข้ามา ซึ่งบางทีภาพในหน้าปกก็จะเป็นภาพสีของตัวละครต่างๆ รวมกันในภาพเดียว หรือเป็นภาพเนื้อเรื่อง side story ของตัวละครนู้นบ้างตัวละครนี้บ้าง ก็เป็นช่วงๆสลับกันไปครับ โดยภาพในหน้าปกของมังงะตอนล่าสุดนี้ก็น่าจะเกิดจากคำพูดที่แฟรงกี้เคยพูดทิ้งเอาไว้เท่ๆหลังจากที่สามารถเอาชนะซินญอร์พิงค์ได้ในการต่อสู้ของศึกสุดยอดลูกผู้ชายที่สู้กันที่เดรสโรซ่าตรงโรงงานสมายซินญอร์พิงค์เขาเป็นนักฆ่าและหนึ่งในผู้บริหารของดอนกิโฮเต้แฟมิลี่ที่อยู่ภายใต้สังกัดของกองทัพเดียมันเต้ซินญอร์พิงค์เป็นสมาชิกของดอนกิโฮเต้แฟมิลี่มามากกว่า 16 ปีแล้วซินยอมีอายุ 46 ปี เกิดวันที่ 12 มิถุนายน มีส่วนสูง 244 เซนติเมตร เขาเป็นผู้ใช้พลังจากผลปีศาจสายพารามิเซีย ผลซุยซุย ในมังงะเขาแปลว่าผ่านตลอดครับทำให้เขาสามารถแหวกว่ายผ่านพื้นดินหรือกำแพงได้อย่างอิสระ เป็นพลังที่เหมาะกับการเอาไว้ใช้ลอบสังหารศัตรู แม้ว่าซินยอเขาจะเป็นมือลอบสังหาร แต่ว่าพลังแบบนี้มาอยู่กับคนแบบซินญอร์พิงค์ก็ค่อนข้างเสียของอยู่เหมือนกันครับ เพราะซินญอร์พิงค์เคยยืนแปรงฟันด้วยแปรงขัดรองเท้า ตอนที่แฟรงกี้บุกมาอาละวาด คือเขาแปรงแบบเอาจริงเอาจังเลยนะครับ โดยที่ซินยอยืนแปรงฟันอยู่ทั้งอย่างนั้น โดยที่ไม่ยอมหลบการโจมตีด้วยจรวด missile ของแฟรงกี้ แล้วก็โดนยิงเข้าไปเต็มๆ ซึ่งซินยอบอกว่าพลังจากผลปีศาจของฉันไม่ได้มีเอาไว้เพื่อหนีจากศัตรู ฉันจะว่ายก็ต่อเมื่ออยากว่ายเท่านั้น คือพี่พิงค์แกเข้มจัดเลยครับ แต่เหตุผลจริงๆ ที่ซินยอไม่ยอมหลบก็คือพอมาร์คไวส์ผู้บริหารของดอนกิโฮเต้แฟมิลี่อีกคนนอนปวดท้องอยู่ด้านหลัง ซินยอเลยต้องยืนรับการโจมตีนั้นเอาไว้ เพื่อไม่ให้เพื่อนได้รับบาดเจ็บ แถมซินยอเขาไม่โอ้อวดความดีความชอบที่ตัวเองทำด้วยนะ คือเท่เกินห้ามใจจริงๆครับ อาหารที่ชอบของซินยอก็คือ อาหารที่ลูเชียนภรรยาของเขาทำให้กิน และค็อกเทลที่เรียกว่ากิมเลตเพราะว่ากิมเลตเป็นชื่อที่เหมือนกับลูกชายที่เสียชีวิตไปของเขาครับ ส่วนค็อกเทลกิมเลตจริงๆ ก็คือเครื่องดื่มค็อกเทลที่ผสมด้วยน้ำมะนาว หลังจากที่โคราซอนรุ่นที่ 2 หรือโรซินันเต้โดนดอฟฟี่ยิงเสียชีวิตไป ช่วงเวลาหลังจากนั้นที่ไม่ทราบว่ากี่เดือนหรือกี่ปี แต่เป็นช่วงก่อนที่ดอฟฟี่จะใช้แผนการร้ายในการเทคโอเวอร์เดรสโรซาสังเกตได้จากการแต่งตัวของซินญอร์พิงค์ในวันนั้นได้ครับ เขาใส่ชุดที่เป็นชุดเด็กทารกแล้ว ในค่ำคืนของวันที่ฝนตกหนักซินญอร์พิงค์ในช่วงวัย 30 ปีเศษได้พบเจอกับหญิงสาวที่ทำให้ชีวิตของเขาต้องเปลี่ยนไปตลอดกาลลูเชียนคือชื่อของผู้หญิงที่ซินยอตกหลุมรัก เธอได้วิ่งเข้ามาหลบฝนที่เทลงมาอย่างหนักใต้ผ้าใบกันสาดเดียวกันกับที่ซินญอร์พิงค์กำลังยืนคาบบุหรี่และล้วงกระเป๋าในชุดสูทที่เขาชอบใส่ที่ยืนหลบฝนอยู่ก่อนแล้ว นั่นคือครั้งแรกที่ทั้งสองคนได้มาพบเจอกัน ไม่ว่าจะด้วยพรหมลิขิตโชคชะตา หรืออะไรก็ตาม มันก็คงไม่สำคัญเท่ากับการที่พวกเขาได้พบเจอกันที่นั่น และความรักก็ได้ผลิบานขึ้น ทั้งคู่เริ่มทำความรู้จักกันมากยิ่งขึ้น และสานต่อสายสัมพันธ์เรื่อยมา ในการเดทครั้งหนึ่งลูเชียนได้บอกซินยอว่าสิ่งที่เธอเกลียดมากๆ ก็คือโจรสลัด ซึ่งซินญอร์พิงค์เป็นโจรสลัดที่เป็นสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดดอนกิโฮเต้หรือที่เรามักจะเรียกกันว่า ดอนกิโฮเต้แฟมิลี่เพื่อเป็นการรักษาสายสัมพันธ์ของเขากับลูเชียนให้ดำเนินต่อไปได้ซินยอจึงโกหกลูเชียนไปว่าเขาทำงานเป็นพนักงานธนาคารเพราะเขากลัวว่าจะเสียเธอไปถ้าบอกความจริงว่าเขาเป็นโจรสลัดและแล้วซินยอพิงค์กับลูเชียนก็ได้แต่งงานกันจนทั้งคู่ให้กำเนิดลูกชายและตั้งชื่อให้กับเขาว่ากิมเลตผมลองนึกภาพเล่นๆว่าถ้าซินยอพิงค์ส่งการ์ดเชิญให้พวกโดฟามิงโกและพวกนั้นต้องปลอมตัวมาเป็นเพื่อนๆในที่ทำงานจากธนาคารเพื่อมางานแต่งงานแล้วโกหกนู่นนี่นั่นเพื่อให้ลูเชียนเชื่อว่าเขาทำงานที่ธนาคารจริงๆก็น่าจะปั่นน่าดูนะครับแต่ความเป็นจริงก็คือพวกแฟมิลี่ไม่น่าจะมีใครได้มางานแต่งของซินยอเลยครับเพราะดิอามันเต้กับเทโบยังนั่งขำเรื่องชุดทารกที่ซินยอใส่อยู่เลยส่วนสาเหตุที่เขาต้องใส่ชุดแบบนั้นเป็นเรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อจากนี้ครับในเวลาต่อมาระหว่างที่ซินยอพิงค์ไปลุยงานโจรสลัดกับพวกดองกิโฮเต้แฟมิลี่ในระหว่างนั้นกิมเลตก็มีไข้ขึ้นสูงจนลูเชียนต้องพาไปโรงพยาบาลเพียงคนเดียวแต่อาการของกิมเลตหนักมากจนยื้อชีวิตต่อไปไม่ไหวและลูกชายของทั้งสองคนก็เสียชีวิตลงในที่สุดลูเชียนได้รู้ว่าจริงๆแล้วซินยอพิงค์ไม่ใช่พนักงานธนาคารจากการที่เธอโทรไปถามธนาคารมาแล้วว่าไม่มีพนักงานแบบซินยอพิงค์ทำงานที่นี่เลยเงินทั้งหมดที่ซินยอหามาได้แล้วนำมาใช้ในการดูแลครอบครัวก็คือเงินจากการใช้ชีวิตเป็นโจรสลัดของเขาทั้งนั้นลูเชียนเสียใจและโมโหซินยอมากที่โกหกเธอซินยอเองก็เสียใจที่ลูกชายของเขาต้องมาเสียชีวิตไปตั้งแต่ยังเล็กโดยที่เขาช่วยอะไรไม่ได้เลยแถมยังไม่ได้อยู่ดูใจในช่วงเวลาสุดท้ายของลูกอีกด้วยลูเชียนที่โกรธจัดจนหนีออกจากบ้านในวันที่มีพายุและฝนตกหนักมากๆทำให้เธอประสบอุบัติเหตุโดนพื้นถล่มลงมาทับใส่ที่ตัวเธอพอดีทำให้เธอต้องเข้าโรงพยาบาลด้วยอาการสาหัสและเธอจะไม่สามารถแสดงอารมณ์พูดหัวเราะหรือตอบสนองอะไรได้เลยและจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานซินยอพิงโทษตัวเขาเองทั้งหมดถ้าลูเชียนไม่ได้มาเจอกับเขาเธอก็คงไม่ต้องกลายมาเป็นแบบนี้ผ่านไปวันแล้ววันเล่าซินยอในชุดสูทสุดเนี้ยบเดินทางมาหาลูเชียนที่โรงพยาบาลทุกๆวันพร้อมกับดอกไม้เพื่อคอยดูแลภรรยาสุดที่รักของเขาจนเขานำผ้าโพกหัวของกิมเลตมาใส่เพื่อจะเล่นมุกให้ลูเชียนตอบสนองอะไรกับเขาบ้างเพราะหมอวินิจฉัยอาการแล้วว่าเธอจะไม่ตอบสนองอะไรได้อีกแต่ทว่าลูเชียนกลับยิ้มที่ได้เห็นซินยอใส่ผ้าโพกหัวของกิมเลตทำให้หลังจากนั้นซินยอพิงก็จะใส่ชุดของเด็กทารกมาเยี่ยมลูเชียนตลอดจนคนที่ได้พบเห็นก็หาว่าเขาเพี้ยนและต่างก็หัวเราะเยาะเขาเพียงเพราะว่าเสื้อผ้าและการแต่งตัวของเขาส่วนคนที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของซินยอพิงก็จะไม่หัวเราะซินยอแต่ก็ยังเรียกเขาว่าคนเพี้ยนอยู่ดีซินยอพิงบอกกับลูเชียนว่าสำหรับผมแล้วชุดนี้น่ะมีค่ามากกว่าชุดสูททุกชุดของผมเลยล่ะเพราะเธอจะยิ้มให้ผมเฉพาะตอนที่ผมใส่ชุดนี้นี่นาและลูเชียนก็เสียชีวิตลงต่อจากนั้นในเวลาไม่นานทำให้นี่เป็นสาเหตุที่ซินยอพิงใส่ชุดทารกนี้แทนที่ชุดสูทของเขามาตลอด10กว่าปีถัดมาที่เดรสโรซ่า ซินญอร์พิงค์ได้เจอคู่ต่อสู้ที่เรียกได้ว่าสมน้ำสมเนื้อกับเขามากอย่างแฟรงกี้แห่งกลุ่มหมวกฟางก็สมน้ำสมเนื้อในที่นี้ผมหมายถึงมาดนะครับคือเข้มกันซะเหลือเกินก็มีตอนหนึ่งครับที่แฟรงกี้ได้ต่อยซินญอร์พิงค์เข้าไปแบบจังๆซึ่งซินยอไม่ยอมหลบหมัดนั้นครับก็เพราะว่าเขาได้เอาตัวเข้าไปป้องกันน้องแมวที่กำลังเดินผ่านมาตรงที่สู้กันอยู่พอดีให้ปลอดภัยและซินยอก็มีการหันมายกนิ้วโป้งให้แมวด้วยนะครับคือเท่เกินบรรยายจริงๆสำหรับเขาคนนี้ครับซึ่งแฟรงกี้เองก็ซึ้งในความเข้มของซินยอจนน้ำตาซึมเลยส่วนสาวๆในชุดบิกินี่ที่ตามติดแต่ซินญอร์พิงค์ต่างก็ร้องห่มร้องไห้ให้กับความเท่ของซินยอเช่นกันในช่วงท้ายๆของการต่อสู้ของทั้งสองคนแฟรงกี้โดนท่าเมียวเมียว suplex ของซินญอร์พิงค์เข้าไปถึง30 ครั้งแล้วส่วนซินญอร์พิงค์เองก็โดนหมัดเหล็กของแฟรงกี้ต่อยเข้าไป30 ครั้งเช่นกันทั้งคู่เลือกที่จะรับการโจมตีของอีกฝ่ายและไม่ยอมหลบการโจมตีจากฉากนี้นะครับเราจะเห็นว่าแฟรงกี้ต่อยซินยอจนเขาร่วงไปในพื้นดินเพราะซินยอใช้พลังจากผลปีศาจแล้วเขาก็ว่ายไปข้างหลังแฟรงกี้แล้วใช้ท่าเมียวเมียว suplex ใส่แฟรงกี้ผมคิดว่าก็คงวน loop คล้ายๆแบบนี้มาประมาณ30 ครั้งได้จนแฟรงกี้ได้ให้เหตุผลแบบเปรียบเปรยว่าถ้าเกิดมีคนยื่นแก้วเหล้ามาให้ในร้านเหล้ามีผู้ชายคนไหนบ้างล่ะที่จะเอามือปัดแก้วเหล้าทิ้งน่ะทำให้แฟรงกี้ยืนรับ damage จากซินญอร์พิงค์ทุกการโจมตีก็เป็นการดวลของลูกผู้ชายเป็นการต่อสู้ในแบบฉบับ strong style ของแฟรงกี้ครับซึ่งแฟรงกี้ก็ได้แสดงความมั่นใจให้กับเผ่าทอนดัตต้าว่าฉันจะชนะให้ได้และจะไม่ให้พวกทอนดัตต้าต้องกลับไปเป็นทาสที่ถูกใช้แรงงานอย่างหนักให้กับพวกโดฟามิงโกอีกแน่นอนซินญอร์พิงค์เองก็บอกว่าแฟรงกี้ทำให้เขาเมาได้ดีกว่าพวกเหล้าห่วยๆอีกโอ้โหคายกันเหลือเกินครับสองคนนี้แล้วก็มาถึงคราวตัดสินครับแฟรงกี้ที่บอกว่าจะไม่หลบการโจมตีกับซินญอร์พิงค์ที่บอกว่าถ้าแฟรงกี้ทนการโจมตีครั้งสุดท้ายนี้ได้เขาจะยอมแพ้และยอมโดนการโจมตีครั้งสุดท้ายของแฟรงกี้ท่าเมียวเมียว suplex Baby Buster ของซินญอร์พิงค์ที่เขาว่ายขึ้นหอคอยไปพร้อมกับพาตัวแฟรงกี้ขึ้นไปด้วยจนทั้งคู่ลอยสูงขึ้นไปในกลางอากาศและทำท่า suplex ใส่แฟรงกี้จากกลางอากาศจนลงมากระแทกพื้นที่ได้ความสูงและแรงดึงดูดของโลกที่ช่วยเพิ่มความแรงเข้าไปจากปกติและท่านี้เป็นท่าที่เอาหลังของคู่ต่อสู้ลงซึ่งเป็นจุดอ่อนของแฟรงกี้ที่ด้านหลังไม่ใช่แผ่นเหล็กอยู่แล้วด้วยส่วนซินยอตอนที่ลงพื้นมาเขาก็บุ่มลงพื้นดินไปได้เลยเพราะพลังจากผลปีศาจเขาจึงไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆจากท่านี้ของตัวเองก็ถือว่าเป็นการประยุกต์ใช้พลังกับท่า suplex ได้แจ๋วมากแต่ด้วยความถึกแท้งทนของแฟรงกี้เขาลุกขึ้นมาได้และได้ใช้ท่าแฟรงกี้ Iron Boxing ซัดหมัดรัวกระหน่ำใส่ซินญอร์พิงค์แบบจังๆทำให้แฟรงกี้ชนะไปในการต่อสู้ครั้งนี้ในระหว่างที่ซินญอร์พิงค์ลอยอยู่บนฟ้าเขาก็นึกถึงลูกชายกับภรรยาที่เสียชีวิตไปถ้าบินขึ้นต่อไปทั้งแบบนี้ก็คงจะได้เจอลูเชียนกับกิมเลตแท้ๆแต่น่าเสียดายที่โลกของเรามีแรงดึงดูดซินยอพูดเอาไว้ประมาณนี้ก่อนจะใส่ท่าสุดท้ายใส่แฟรงกี้ซึ่งแฟรงกี้ก็ได้ยินที่ซินยอพูดเช่นกันแถมซินยอมีเตือนแฟรงกี้ว่าให้หุบปากได้แล้วอย่าพูดอะไรตอนนี้เดี๋ยวจะกัดลิ้นเอาน้ำตาของซินยอไหลอาบสองแก้มในระหว่างที่โดนแฟรงกี้รัวหมัดเสร็จเพราะเขาคิดถึงภรรยากับลูกที่เขารักมากๆจนแฟรงกี้ต้องมาเช็ดน้ำตาให้และได้พูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่าถ้าเกิดเราได้เจอกันอีกที่ไหนสักแห่งแล้วก็ช่วยเล่าให้ฉันฟังแก้มเล่าด้วยล่ะเรื่องของผู้หญิงที่ชื่อลูเชียนนั่นน่ะจากคำพูดนี้ของแฟรงกี้ทำให้มีแฟนวันพีซ request ให้อาจารย์โอดะวาดรูปเหตุการณ์นั้นจนเกิดมาเป็นภาพในหน้าปกมังงะของตอนที่ 1021 นั่นเองครับซึ่งแก้วที่ซินยอกับแฟรงกี้ดื่มกันก็คือกิมเลตที่ชื่อเหมือนลูกชายที่จากไปของซินญอร์พิงค์ด้วยนะครับเบื้องหลังของชายผู้สวมชุดเหมือนเด็กทารกที่มีสาวๆในชุดบิกินี่รายล้อมคือซินยอเขาก็บอกแล้วนะครับว่าให้สาวๆพวกนี้ไปหาคนหนุ่มๆเถอะอย่ามายุ่งกับตาลุงแบบเขาเลยแต่สาวๆเหล่านี้ก็ไม่ยอมไปกันครับเพราะหลงในความเท่ของซินยอชายผู้ที่สามารถกระชากชุดว่ายน้ำของสาวๆเหล่านั้นเพื่อนำมาเช็ดปากเพราะกินมะเขือเทศแล้วมันเลอะปากได้ชีวิตที่ผ่านมาของเขาก็เจอมาหนักพอสมควรเลยถ้าเหตุการณ์แบบในภาพหน้าปกมังงะตอนที่ 1021 เกิดขึ้นได้จริงๆก็คงจะดีไม่น้อยเหมือนกันที่จะมีคนอีก2คนที่ได้รับรู้และรับฟังเรื่องราวชีวิตของซินญอร์พิงค์เพราะหลังจากที่ดอฟฟี่แพ้ให้กับลูฟี่แล้วซินญอร์พิงค์ก็โดนทหารเรือจับไปแล้วครับเรื่องราวของซินญอร์พิงค์มันเศร้ามากซะจนบาร์เทนเดอร์เสือดาวที่ได้ฟังยังร้องไห้ตามเลยเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมาของซินญอร์พิงค์ในวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับก็ถ้ามีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรตรงไหนผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนๆและคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามรับชมวิดีโอนี้จนจบสำหรับวันนี้สวัสดีครับ